สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกเลยนะคะ ทุกท่าน เล่มแรกนี้ก็จะเป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน เป็นนาคเงินทองนะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สามนิ้ว สามนิ้วกว่านะคะ ไม่ถึงครึ่งดีนะคะ เล่มนี้ เป็นขนาดพกพาเดินทางไปไหนมาไหนติดตัวพกใส่กระเป๋าสะดวกมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน เป็นด้ามงาฝักงา เป็นมีดสามกษัตริย์นาคเงินทองนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ นี่นะคะ งาก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นโพเต็มใบนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นโพเต็มใบ ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ จะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ เป็นเสมาใบโพนะคะ หรือโพเต็มใบนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ ทุกท่าน มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดมองหาหรืออยากจะได้พกพาติดตัวติดรถติดกระเป๋าไปไหนมาไหนก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ แล้วก็เล่มที่สองนี่ก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์ นี่นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ เล่มนี้ ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะรัดด้วยนาคนะคะ ก็แหมเงินนะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฝักงาเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นสองกษัตริย์นะคะ เล่มนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของมีดนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นโพเต็มใบนะคะ เป็นยุคต้นๆนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เฉพาะใบก็จะอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดนะคะ ความยาว ด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ ทุกท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์เหมือนกันนะคะ ทุกท่าน แต่งาจะแตกต่างกันที่งานะคะ งานนี้จะเป็นขาววาวเลยนะคะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ จะดูคราบไคลของการเก่าเก็บนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ เล่มนี้อยู่ที่สามนิ้ว ด้ามงาฝักงาเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้จะเป็นคราบไคลของเขานะคะ เพราะว่านกมีดหมอไม่ได้ขัดได้อะไรออกเลยนะคะ ได้มาแบบไหนก็ให้ทุกท่านชมแบบนั้นเลยนะคะ ด้านในของใบมีดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นโพเต็มใบนะคะ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่ค้อนนะคะ นี่นะคะ ได้มาจากตระกูลใหญ่ตระกูลโตเลยนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้นะคะ ความยาวเฉพาะใบก็จะอยู่ที่นิ้ว นิ้วครึ่งนะคะ จะอยู่ที่นิ้วครึ่ง ถ้าด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นโพเต็มใบนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่ค้อนนะคะ นี่นะคะ ท่านงาขาววาวฉ่ำเลยนะคะ เล่มนี้ นี่นะคะ วันนี้ก็ทุกท่านได้รับชมสามเล่ม สามเล่มเลยนะคะ ทุกท่านเป็นมีดสองกษัตริย์และมีดสามกษัตริย์นะคะ แล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสิงงาแกะนะคะ หรือว่าสิงสามขวัญนะคะ นี่ก็จะแกะสลักด้วยงานะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นสิงงาแกะหรือสิงสามขวัญ ท่านใดอยากบูชานะคะ เอาไปทำใส่ล็อกเก็ตห้อยคอนะคะ นี่นะคะ เป็นโชคลาภบุญวาสนาเลยนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าเป็นสิงงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะคะ รอยตอกรอยเซาะนี่ก็จะเป็นฝีมือของช่างเลยนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อท่านก็ได้ปลุกเสกมานะคะ นี่ก็เป็นงานะคะ ทุกท่าน สิงงาแกะหรือสิงสามขวัญของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีติดตัวไว้ห้อยคอนะคะ หรือจะติดตัวติดกระเป๋าก็ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นสิงหลวงพ่อเดิมมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นโชคลาภวาสนานะคะ หรือจะเป็นหัวหน้านะคะ เป็นหัวหน้าองค์กรนะคะ เป็นคนใหญ่คนโตนะคะ ที่ได้ครอบครองสิงห์เล่มนี้นะคะ นะคะ ทุกท่าน เอาใส่ล็อกเก็ตนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดแชร์กดกระดิ่งให้นกมีดหมอนะคะ พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ